ละกลับมาละ
ทมินเลย
เป็นอย่างเดียว
อุ้ย เชี่ยเงาเหรอ
กินพืชเป็นอาหารแต่
เนี่ยมันยังดูดซับแสงไม่พอเนี่ยเอล
แอลมึงต้องมา
มันพูดทอดตัวนั้นอะ มันยังมีความน้ำตาลอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
คือ
มัน
กูต้องปรับด้วยใช่ไหม
มัน มันไม่มืดนะ
คนที่มืดได้ขนาดนี้คือของคุณคนเดียวนะ
กูเจอกู
สีช็อกโกแลตเว้ย
กู กูไปจาด
มันทำยังไงให้มันดูดซับแสงกันเยอะขนาดนั้นวะ
กูนี่แหละ
อุ้ย
อันดับแรกต้องมีทาง
เชี่ย มองไม่เห็นหน้าเลยโลมา
โอ้ย
เอ้ยเอาจริงเหรอ
ไอ้ไม่หายไปเลย คือแม่งไม่เข้าตัวเลย
มืด มืด
แม่งเอ้ย
แกงเอ็มแกงไอ้มืดนี่อะ
ทำไมโลมากูไม่เห็นหน้าโลมา เฮ้ยมันมืดแล้ววะ
ต้องดำ ต้องเอาดำไม่สุดอะ แล้วมันเท้าขาวไม่ได้ไม่ได้เอออย่างเงี้ย ดำแล้วเริ่มแพ้เริ่มแล้ว
มืดมืดไม่สุด มืดไม่สุดแต่จริงรองเท้าเดี๋ยวกูใส่รองเท้าแตะด้วยมา
ลูฟี่
เดี๋ยวนึงหากางเกงก่อน
แกงคนดำ
นี่วะ
เก่งให้มันมืดๆเลยอะ
มา
ว่ายน้ำไป
เกงว่ายน้ำมาโดนด้วย
โคตรตรงนี้อะ
อุ้ยทำไมอาร์ตี้มันดำ
ก็บอกอยู่สีช็อกโกแลต
นี่มันช็อกโกแลตชิพอะ
แก๊งนี่แหละทำได้ทุกอย่างกูบอกเลย
อืม
เปลี่ยนรองเท้าหนึ่ง มีรองเท้าไหนดูดซับแสงเยอะบ้างวะ
สีขั้นสุด
เกลียดคำว่าดูซับแสงว่ะ
ไว้
แล้วยิ่งแบบว่าภาพใน Discord มันยังเป็นพืชอีกต่างหากอะ ดูซับแสงฮะ
โอ้โหซับแสงซับแสง โอ้ย
อีจ๋า
เฮ้ยมองหน้ากูดิ
อะไรเฮ้ยมึงก็ทำ
ทำไม
ต่อยไข่ไป
เหมือน
มีขาวอยู่คนเดียวอะ
ต่อยไข่ไป ต่อยไข่แม่งเลย
ขาวอะไร
ทำไมมีขาวอยู่คนเดียว
ช็อกโกแลต
มา
ตี้มันช็อกโกแลตอะโดนกูลุมโดนกูลุมแค่นั้นแหละโดนกูลุมแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ช็อกโกแลตอะมันช็อกโกแลตอะ โดนกู
เออ
ตายเดียว
กูคนดำโอ้ยเหี้ย
โดนแกงแบงช่วยด้วยโดน
ตายเดียว
ทีมจากทีมจากโคตร
แกงแบง โดนแกงแบงโอ้ย
ปวดขี้อะฝากโดดหน่อยปวดขี้ขอโดด safe safe ไปขี้
เซฟโพชิงกิมา
ทำงี้ทำไมวะ นั่นแหละป่าคุยกีเลย safe สุดแล้ว ไม่นั่งยองเนี่ยใส่ขี้ในเกม
ทำยังไงตัวมันทำขนาดนั้นอะอยากตัวดำแบบอยากตัวดำไหวตัวนั้นน่ะ แบบดูดซับแสงเยอะๆอะ
อยาก อยาก100% ลงยีซีใช่ไหมเอา จัดให้เลย
นั่นแหละจุดหมายปลายทางของเรา
ที่ safe อ่ะคือที่นี่ไง ที่นี่แหละที่สุดแล้ว
อืม แค่ชื่อก็ safe แล้วป่ะ
เออคือแม่งไม่อันตรายเลย
อืม
มาแล้ว
ก็แค่โพชิงกิอะเนาะ
ไม่แค่ชื่อเมืองกูแล้ววะ เดี๋ยวเมื่อโพยิงกีมันชิวๆมาเปิดเพลงเลย
อืมเนี่ยนี่ก็เปิดมาตั้งแต่เกมที่แล้วนะ
โอ้ ลืมเปิดแม่ง โอ้โหแบบกูซ่าเลยจังหวะนี้แหละใช่เลยมา
ไหนมีกี่ตัว อ่ะไม่มีเลยมีหรือเปล่าเอ้ยนิดเดียว
โอ้ยมีสองตี
หนึ่ง
เฮ้ยใช่สองปะ
สองตี ชิวๆชิวๆชิวๆแอลมัน
เอ้ยมีตีวะ
อะไรวะ
ไอเอลเนี่ย safe เลยเอล
เยอะเยอะเยอะนิดเดียว
ลงโบสถ์ป่ะโบสถ์ไหม
กลัวอะไรวะ เออมันลงบทว่ะกินก่อนด้วย
อุ้ยหนึ่งคน อุ้ยสองคน
เดี๋ยวนะ
เราเอ้ยเรา
โอ้ย
อุ้ยสามคน
แวะกลางหน่อยเหรอ
โอ้ยไปข้างหน้าดีกว่า
ไว้เจอกันนะ ในนรกนะ
เจอกันทุกคน
ชิบหายละ
แมวสิ
เข้ามามาเข้ามาหนึ่ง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 เข้ามา
ที่บ้านเกิดแล้วนะ
หนึ่งหนึ่งอะหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งอะหึสู้เหรอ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 
โอ้ย เฮ้ยมันสู้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเออไม
แม่งเอ้ย เชี่ยเอ้ย
่
โอ้ยไม่น่าเลยสูญเสียสมาธิ
เชี่ยมันอุ้มกูไปแล้วมันอุ้มกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแหละ
โดนลักพาตัวและคิดแนป
ทำอะไรเพื่อนกู ถ้ายิงโดนเพื่อนได้เป็นไงวะ สิบจากทรยศ ว้าย เฮียมันรีบยิงเลยมันรีบยิงเลย
สนุกดีนะ เกมนี้นะ
ทำอะไรเพื่อนกู ไม่ยอม ทำอะไรคนในปาร์ตี้กู ตายเลยคนดำคนนี้จะจัดการเองไป
เรา
เนี่ย
พามาลงที่ที่ safe สุดแล้วกลับมาตกใจแน่ฮ่าทำไม safe ขนาดนี้
ไม่ไหวแล้วทำอะไรเพื่อนกู ฝากอะดรีนาลีนก่อน เวลาแล้ว ทำอะไรเพื่อนกู
รอประท้วง ประท้วงด้วยลูกปืน
โอ้ยทำไม มีแต่ปืนกาก
ไปแล้ว ไปแล้วเหรอตาย เฮ้ย บาทหลวง
ๆไม่นะพอตเตอร์แมน
<laughs> เชี่ย สุดยอด
มันยืนเอฟมันยืน
สุดยอดอืม
มันเราฆ่าคนแบบแอลอะ
อืม
เฮ้ยโซฟ
ฝาก ฝากบูชิปด้วยนะ
ถูกไหมดมก่อนเอาละหาควันก่อนเพื่อความปลอดภัย มีหรือเปล่าควันเอ้ยมีอันหนึ่งนี่นะ เอ๊ะ โอน หรือสองไว้อ้าวทำไมไปนู่นอ่ะ
มัน ปลาลอดรั้ว
แรงเยอะเกินแรงเยอะเกิน
อืม
แอลมันยังรอดอยู่เหรอ
อุ้ย
เก่งจริงวะ
อืมอุ้ย
ยาเลยมาแล้วนี่ฮะ
เฮ้ย 2 นาทีครึ่ง
อุ้ยแรงเยอะเกินคำนวณไปหมดแล้วแรงคำนวณทุกอย่างแล้วแรงเยอะเกินอ่ะ
อืมอืม
เห็นไหมที่ดีเซฟจะตาย
อืม แปลกๆนะ
โคตรชิวอ่ะมันหนีอ่ะโอ้มันกลัวแน่เลย เฮ้ย
เออ สงสัยมันกลัวเพราะแบบว่ากลัวเราลุกฮือกลัวเราต่อต้าน
<laughs> กลัวกลัวดิไอ้คนวันนี้มันชอบเกลียดการต่อต้านกัน
เออ
ผู้ใหญ่
ทำไมพวกกูมันเลสิตขนาดนี้วะเนี่ย
รุ่นใหญ่อะ นั่นดิ เฮ้ย
นั่นแหละ
อ้าวเจอกูโอ้นี่นะมาช่วยทันขอบคุณมาก
อืมเออ
เฮ้ยทำไมกูว้าจ้ะเฮ้ยซิกแซกซิกแซก
อืม
โอ้โหอยู่นี่ก็มีเหรอกูกำแพงกระสุนเออ ป่าเอ้ยมันอยู่นี่ มันนอนนะ
เอ๊ะ
<laughs> แย่แล้ว แย่แล้ว แอะ
เอ๊ะ
แอะ แย่แล้ว
รออีกสัก80 วิไม่ได้เหรอ
หรือแอลหรือแอลตัวมันดำตัวมันดำเกินมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
เฮ้ยเชี่ย เอาเรื่องว่ะ
เหี้ย
เนี่ยเห็นเงาไหม มันไม่มีเงาเว้ยตัวมันคือเงา
เออ โอ้เงา ไอ้เหี้ยทำไมกูใหญ่ขนาดนี้วะ
รอไป50 วิ เพียงแค่50 วิเท่านั้น
จะทันหรือเปล่าไม่จะทันหรือไม่50 วิ
ชิวๆแอลมันพรางตัวด้วยความมืดอยู่แล้ว
อืม
มองไม่เห็น
ไม่มีใครมองเห็น เราถาบังตา
ไม่มองเห็นใครไม่มีใครมองเห็น
กำลังเพื่อนมัน <laughs>
<laughs> เออ เอาไงลงไหนดี ที่ที่ปลอดภัยที่สุดไหม
นั่นดิลงไหนดีวะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยสุดคือที่ไหน
มาร์คสาม
ก็คือ นั่นแหละโอ้โหปลอดภัยที่สุดเลย แบบลงปุ๊บเก็บบูชิปชูต่อเลย
อืมถูกต้องนั่นแหละที่นั่นแหละคือแผน
เออ
สิบห้าวิ15 วิ
กูจะกูดีกว่ากูจะตายอ่ะ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอแอลมาแล้วก็ให้มันทุบต่อ
อืม <laughs> เออ
วัฏจักรหมุนเวียน
<laughs> เนวกี้ปั๊บ หมดวงไม่สำเร็จ
สองหนึ่ง เรียบร้อยมาละมาละมาละ
มาแล้วมาโอ้ผ่านพอดีเลย เต็มมุมกล้องเลยไป
ใช่ อ่า
เมืองที่ปลอดภัยที่สุด
ตรงนี้แหละ มาแล้ว
เออทำไมกูถึงยังรอดอยู่
Drive เก็บบูชิป
ที่ที่ปลอดภัยไง
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะไปลงที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เรามาเราพามาที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเรื่องมา
เนี่ยได้ไหมแล้วพอเดินปุ๊บแม่งก็คือมาเลย
เอาอยู่เฉยๆต้องหมดเนี้ย
อืม
พาสซีฟ
เนี่ยสกิลเราโหนหายแล้วเนี่ยเอลจะเดินทำไมวะ
เฮ้ย
ใครจะไปรู้ได้ไหม
อะไรที่ดำๆแล้วมันอยู่นิ่งๆอะก็ไม่มีใครเห็นเราแล้ว
ไง
โอ้ยเหี้ยปลา
ภารกิจเก็บผู้ชีพ
แม่งปลาใส่กูด้วย
เอาละภารกิจเก็บผู้ชีพ
ที่เก็บด่วนๆหรือมันอยู่ใต้บ้าน มันอยู่ด้านใต้เหรอ
ไม่รู้
โอ้ยใช่ใช่ที่มอบไว้มอบ
ใช่อยู่ด้านใต้
มาอยู่ด้านใต้
ไว้มอบไว้ หมอบไว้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 ที่สูงไปอะที่ หมอบหมอบ
หมอบแล้วหมอบแล้ว
คลานทหารราบวิตูด
ตูด ทำไมกูเห็นลีออนวิ่งกูดักวะ
โอ้ยมันเดิน
ลีออนมันติดใจเลยเนี่ย
เอา แต่จังหวะนี้เขาหมอบต่อ
โอ้ยข้างล่างมีปืน
เก็บปืนด้านหน้าเก็บกระสุน
เป็น กู
แล้วก็เริ่มหาก่อน
เฮ้ยไม่ได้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 อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ใครมาเฮ้ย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 
หมอบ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบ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 เฮ้ย
เห็นป่ะมันเห็นป่ะ เห็นป่ะไม่เห็นป่ะเฮ้ยมันเห็น
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
จากเมืองจากเมืองจากเมือง
เฮ้ยไม่เอ้ย ไม่เอ้ย
จากเมืองมันเห็น
เฮ้ยที่โดนเขาก็ได้
แล้วดูศพตายดิโอ้โห
<laughs> สมตายไปดีเลย
กลายเป็นทีโพสอีกแล้ว
เนี่ยเอาพาลงที่ปลอดภัยแล้ว
อืมที่ปลอดภัยขอโทษเลยนะเว้ย
เออมึงลงแล้วมึงรอดอ่ะมึงไม่เชื่อกูวะ
อืม ถ้าเกิดไม่ขยับอีกแก
เดี๋ยวมึงขยับเดี๋ยวมึงตายอ่ะ อืม
ถ้าเอาไม่ขยับมันก็มองไม่เห็นไปแล้ว
เชี่ย
เออ
เออ มึงแม่งโอ้โห
ใครมันจะไปรู้วะ
จังหวะแม่ง
จังหวะแม่งโคตรส้นตีนอะจริง
<laughs> แถมมึงมองผู้หญิงด้วยนะ
ทำไมกูได้แค่10 EXP เองวะ